สวัสดีครับ นี่คือรายการ NCG Gamer ที วี ครับผม ตอนนี้ก็มาอยู่ในเกม Beef นะฮะ ตอนนี้อยู่กับใครครับ
สวัสดีครับผมคุณทีม Channel นะ
Koonteam Channel ฮะ เราตอนนี้เราจะมาเล่นเกม Beef นะฮะ
โอเคครับ เริ่มกันเลย
เอ่อ in the really after ไม่รู้ กูไม่รู้ อ่านภาษาอังกฤษไม่ออก
ครับข้ามข้ามข้ามครับ
ขอเสียงอีกทีนะฮะ ขอเสียงอีกที
โอเค ฮัลโหล วันนี้เราจะมาเรียนนะจ๊ะ
โอเค ได้ยินเลยอ่ะไหนขอเสียงดังๆอีกทีนึงเลย เอาดังสุดๆอ่ะ
โอเคครับ ก็อะไรวะ
แค่นั้นแหละ <laughs> ทดสอบเสียงไม่รู้ว่าแคนตาเซียมันอัดกับคนที่อยู่ในสกายได้หรือเปล่า ก็ต้องทดสอบก่อน
อ๋อ โอเค
อืม you want to go and the head very deep oh alright โอเค กูเอาอะไรกับมึง ไปเถอะ ไปละ
ไปเลย
ไปไหนดีครับ บนหรือขวา
บนครับ เราต้องไปบนครับ เราจะได้ถูกหวยบนนะอุ้ยไม่ใช่นะครับ
อ่ะ อยู่ใกล้ไมค์หน่อยก็ดีนะ
อ่าอยู่ใกล้แล้วแหละ
โอ้โห ฟื้อเต็มเต็มฮะ อุ๊ย งงครับ งงแดก World I don't know how this world ไม่รู้ เอ แป๊บนึง กลับไปทางเดิมดูก่อน อ้าว เฮ้ย
อ่า
กำ จุงเบยเลยงานนี้ เออ กำ หายหมดเบย
ฮะ
เซฟ อะไรอะ โอ้ โอ้
เฮีย
เฮียเลือด ได้ยินเสียงใครเดินมะ ได้ยินไหมฮะ ได้ยินหรือไม่ได้ยิน ได้ยินหรือไม่ได้ยิน
ได้ยินนะ
แจะ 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 ไม่ใช่เสียงคนอัดถั่วดำฮะ ดังแจะ แจะ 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 แจะ
ได้แล้วนะ
อะไรครับ อ๋อ อื้อหือ
อะไรครับก๊อกก๊อกก๊อก เป็นตรงไหนครับ
Look like someone is burning on this ไม่รู้ ไม่ใช่ อืม ไม่รู้ตอนนี้คือต้องหาทางไปก่อน
อ๋อครับ
เอ่อ this blue โอ้โห come beep come beep แปลว่ามาสิ beep ใช่ไหม อะไรวะ อืม ขี้เกียจเดินทั่ว
ครับ
ไม่มั่วแต่ทั่วถึง บอกงี้
เอาแล้วครับ
เอ่อ ตรวจสอบกันอีกนิดนึงไหมก่อนที่จะลงไปทางนี้เนี่ย ตรวจสอบ
เลย
เออ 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 กล้วยทอด อันนี้มันก็คือ มันก็คือดอก ดอกไม้แห่ง แห่ง แห่งความเกลียดชังครับ ทุย ไม่ใช่ฮะ
ความรักนะฮะ
โอ้โห เล่นน้ำกันจริงๆเลย วันสงกรานต์ เฮ้ ที่รู้ได้ชอบได้ยินแต่เสียงแจ๊ะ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  ชอบตรงเสียงแจ๊ะแจ๊ะแจ๊ะมันดิ The West Road Streeting in the West โอเค เราได้เลือด หรือเปล่าวะ ใช่
เอาละครับ
หนกดี <laughs>
เราจะเริ่มกันเลยนะครับ
โอ้ อะไรฮะ ทำ
ไอ้ยะเอฟเฟกต์ก็เท่ดีนะเนี่ยครับ
เอายันจบเลยจริงๆ อะไรอ่ะ What the fucking อยากกินคั่วกลิ้งจังเลย อืม
โอเคครับเราต้องเข้าห้องเดิม
มีจุดเซฟก็เซฟดิ
<laughs>
โอ้จ้าจ้าจ้า
โอเคเยี่ยมเลยครับ
โดนเต็มเต็ม
เขาจะให้จับมือนะครับ
แฟนคลับใครเขาวะ คงมีทางนั้นทางเดียวอะ
น่าจะใช่นะครับ เขาขอจับมือนะครับ
โอ้โห
ครับ
โอ้โห หน้ากูก็มี ไอจิ๊บ อะไรเนี่ย เซฟ
เซฟนะฮะ
จะล็อกหาอะไร ฟังวงอะไรวะ
ห้องมันล็อก
ฟังวงอะไรวะ
พูดล็อกเลยครับล็อกล็อก นะฮะ
นี่แน่ อย่างน้อยเราเราใช้โปรแกรม Flash ไม่ได้เราก็ต้องใช้
แคนตาเซียนะฮะ
แคตาเซียถูกแล้วอ่ะ อันนี้อะไรเนี่ย เอ้ยเหยียบมันดีวะ แตกด้วย มีแตกใน เอ้ย แตกนอก เอ้ย แตก อ้าว เลแล้วกู อ่า ได้
แก
กุญแจ สี
นะ
สี สี
เดี๋ยวนะ
รู้ได้ไงครับ
อ่านเอาครับ ไม่อ่าน
เอ้ย โรจบ Hey guys หวัดดี นายเป็นไงบ้างอ่ะ นายสบายดีไหมอ่ะ นายข้ามมาไม่ได้เหรอ โทษทีนะ ฉันพาไปนาย เอ้ย ฉันพานายไปไม่ได้หรอกนะ
อ้าวไม่เล่นได้เหรอครับ
เอ๊ะ เมื่อกี้เสียงจานแตกใครวะ หรือว่าฝั่งโน้นเล่นเกมอยู่ Use the green key อะไรฟะเนี่ย นกฮูกเหรอ
เลยเลย
อะไรมีนะ
ห้องนี้ก็มีตุ๊กตาสองลูกครับ
ตุ๊กตายาง อ้าว อ๋อ ได้ละ เลื่อนเลื่อนละ อืม มีอะไรบ้างวะเนี่ย มีอะไรบ้าง บอกตัวที่ บอกตัวทีเหอะ มันมีอะไรบ้างเนี่ย
อ้าว
เอ้ย อะไรวะ เอ้ย อะไรอะ อะไรครับ อุ้ย
เอ้ยแตกแล้วครับ
เสียงโคตรดังเลยอะ เปิดลำโพงซะดังในตัว
นะฮะ
อ้าว อะไรครับเนี่ย อะไรวะ Pay high to the อ๋อ หาฉันสิ เออ เดี๋ยวก่อน หาฉันสินี่มันอยู่ไหนวะ อ่ะ ผมมีให้คุณเลือก ข้างบนมีสาม นับ นับจากด้านซ้ายไปขวา หนึ่ง สอง สาม ข้างล่างมา สี่ ห้า หก เจ็ด
ผมก็เลือกห้าครับ
ห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ไอ้เหี้ย ถูกได้ไงวะเนี่ย
อ้าว ก็ไม่เหรอครับ
อ้าว อะไรวะเนี่ย อย่าบอกนะ ไปเปิดบทสรุปเอา
ไม่ใช่ครับ
สรุปว่าไม่ได้ทำอะไรใช่ไหม
ฮะแมวตื่นครับแมวตื่น
โอ้ยแมวเยอะแยะเลย น่ารักจุงเบย
โอ้ยุ่งครับ
เก้า เดี๋ยว อยากจะจดไว้อยู่ แต่แป๊บนึง เผื่อมีอะไรให้มาก ให้มันมี มันมีมากกว่านี้ โอ้ย
โอ้เยี่ยมครับ
โดนกัดตายห่า โอ้
เยี่ยมลงไปแล้วนะ
อุ้ย โอ้ย ขอแชร์หน่อยเถอะ อ่ะ อะไรเนี่ย สิบแปด เก้าสิบแปด เอามาทำไมวะ เก้าสิบแปด ดูจากคนนี้ เวส อะไรวะ เวส ไป เอ้ย ไอ้ซ้ายสาม ล่างหนึ่ง ลองดูดิ เนี่ยเหรอ ซ้าย ซ้าย ล่างหนึ่ง
ได้สาม ได้
โอ้โห แม่งดอทละสอง
แปดเก้าครับ
มาดูที่สีน้ำน้ำตาลดีกว่า เหนือสอง เอ้ย ไม่ใช่ ใช่ ขวาสอง เอ้ย ไม่ใช่ แป๊บนึง
ครับ
ขวาสี่ล่าง เอ้ยขวาสี่บนสอง
เก้า
ขวาสี่บนสอง เออ ชับ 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 เอ้ย ได้ละ เออ มิทราบว่าเขาโดนอะไรกันครับเนี่ย ต้องออกไปดูครับ
เดียวไม่ใช่
เออ พี่ พี่ พี่น้ำตาลโดนฆ่าทิ้งเรียบร้อยแล้วครับ โอ้โห ดูจากแต่ละ ดูจากแต่ละคนนี่โหดๆกันทั้งนั้นเลยฮะ น้ำตาลตายเลยฮะ
<laughs> น้ำตาลแดง
น้ำตาลแดง ติดเลทนะครับเนี่ย น้ำตาลแดงอ่ะ
โอ้ใจเย็นครับผมยังไม่ดูครับ
ยังไม่ดูแต่ผมดูครับ
ครับ
เออ เอ้ย ตัวเลขเมื่อกี้
เก้า
เมื่อกี้
แปด ได้เปล่า
อะไรนะ
เก้าแปด
เก้า แปด
ใช่ไหมเนาะ
ผิด ไอ้ไอ้เลขที่มันเป็นสีเปล่า
ครับ
เลขเป็นสีอ่ะ
จำตัวสุดท้ายได้ตัวสี่
สี่เหรอ แป๊บนึง สี่ ผมจำ สิบแปด สิบแปดกับเก้ามั้ง เก้าคูณสิบแปดได้เท่าไหร่วะ
เจ็ด
ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบเจ็ด
บนเป็นเจ็ด
ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบ สามสิบเอ็ด
นะ
อืม
ไม่ใช่ สองเจ็ดสี่ สองเจ็ดสี่ เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
สองอะไรฮะ
นะครับ แล้วต้องใช้หัวสมองครับ สักครู่ครับ
สักครู่นี่ แป๊บหนึ่งฮะ ครับ ห้าเหรอ สองโมงนี่บ่ายสองเหรอ สองโมงนี่บ่ายสองเหรอ เฮ้ย
โอเคครับร้อยหกหกครับ
ร้อยหกหก
ใช่เปล่าครับ ไม่ใช่ ก็ไม่รู้จะว่าไง
คำตอบคือถูกต้องครับผม correct ครับ
ผมมือให้ผมนะครับเป็นอย่างครับ
<coughs> โอ้ย จะตายแล้วนะ
โอ้โห
อีกหนึ่งนะ
ดวงเดียวนะครับ มาเริ่ม
ชีวิต ชีวิตครั้งสุดท้ายมันอยู่กับการดำรงชีวิตของผม กิฟฮะ โอเค อ่ะ โอ้โห
โอ้โห กินหัวเหรอวะ
อะไรวะเนี่ย เฮ้ย ภาพ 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 มันสื่อถึงอะไรครับ
ยกขึ้นยกลงหรือเปล่า
เออ เดี๋ยว มัน มัน มันทางยาวๆไปแปลกๆไหมครับ
อ่า
เฮ้ย
น่า จัดเข้าให้นะครับ
โอ้โหย แม่ ตกใจนะอะไรวิ่ง
นานมาแล้วครับอะไรวิ่งครับคุณจริง
โคตรเร็วเลย ก็เป็น The Fast กันยังไงฮะ
นะครับเจ้าดินเราก็ต้องเซฟนะครับ
แล้วดูเลือดสิ โห ตายแล้ว
โคตรเยอะเลยครับ
อุ้ย
อ่าเดินมาแล้วครับ เดินสิ่งวิ่งนะครับ
ผมกระตุกครับ กระตุก กระตุก
เอามาครับข้างหลังครับไม่ใช่แล้วนะ
อุ๊ย จุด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 เลือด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 
เข้าเลยครับเข้าห้องไปเลยครับ วิ่งไม่ใช่นะ โอ
เอ้า อุตส่าห์กดมั่วเนี่ย และนี่ก็คือเนื้อเรื่อง
ของ เกมนี้นะครับ
ก็คุณสีน้ำตาลที่บอกทางเรานั่นนะฮะ ดู คู่ภาษาอะไรไม่รู้เรื่อง นี่ไงมีด เย่สี่ชิ้นครบไปเลย เย่กำลังหิวอยู่พอดี อืม อะไรเหรอ เออ คือว่า เดี๋ยวจะกินอีก <laughs> แต่เราไม่มีตังค์นะ เดี๋ยวฉันไปขอตังค์แม่ก่อน แม่ เออ อ้าว ฮะ นี่ก็เหรียญนี่ เออ แล้วเหรียญทำไมมาอยู่ตรงนี้ล่ะ ฉันต้องใส่ต้องคงต้องเกิดเรื่องแล้ว เออ มา เออ What do I do อ๋อ
แตกแล้วนะ
อะไรแม่ ครับ Yeah, I found to the key.
โอเคครับ หลังจาก จอผมมันดับไปเมื่อกี้นะครับ ดอกไม้เราก็เต็มแล้วนะครับ
<laughs> ว่าจบก่อนเถอะ ตอนนี้ธุระมาเต็มครับ ตอนนี้ แม่เรียกสั่งฮะ แม่เรียกสั่ง โอเคนะฮะ ก็ จบไปแล้วนะฮะ ตอนภาคแรก
ก็สวัสดีครับ
ภาคแรกอยู่กับพื้นแดงๆเนี่ย เออ ต้องขอขอบคุณคุณ Koonteam ด้วยนะฮะ เดี๋ยวภาคสองคงคาดว่าจะได้ มาแคสกันอีก โอเค
ต่อ
โอเคฮะ ก็ขอบคุณมากครับ ซับสไครบ์กันด้วยครับ
ครับ